ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหนคะตาล
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงวัดปากไม้ลายค่ะ ของคุณลุงสุธรรมจันทร์อ่อนนะคะ ซึ่งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ จะเป็นการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เอ๊
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงวัดปากไม้ลายนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงสุธรรมจันทร์อ่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอเชิญให้คุณลุงพาเดินชมสวนได้ไหมคะ
อืม ได้ครับ
ค่ะ ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้เป็น แปลง สาธิตสำหรับ คนที่มีปัญหาที่เป็นปัญหาที่ไม่มีที่ดินที่จะทำแปลง นะ คือคนที่อยู่ในชุมชนเมือง นะ คนที่เป็นสถานที่ที่ไม่ไม่สามารถที่จะจัดทำเป็นแปลงปลูกได้ก็สามารถที่จะเอาวัสดุ นะมาใส่ ในถุงในกระสอบในภาชนะที่เรามีนะครับ หม้อไหเก่าๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่แล้วก็สามารถปลูกผักปลูก ผักได้หลายๆอย่างหลายชนิดที่มีไว้กินไว้ทาน นี่ที่ปลูกผักหลายๆอย่าง
อืมต้องปลูกประมาณนานแค่ไหนคะถึงจะเก็บไปได้
แล้วแต่อายุของพืชแต่ละชนิดไม่ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างคะน้าเนี่ยมันใช้เวลาประมาณหกสิบวัน เจ็ดสิบวันถึงจะเก็บเกี่ยวได้
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าโรงแปลงผักนะคะ ซึ่งจากการที่สอบถามคุณลุงมาเนี่ยในโรงแปลงผักเนี่ยจะมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ก็คือจะมีกล้อง
และเอ่อเครื่องรดน้ำนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วย โดยการที่เราอยู่ที่อื่นแล้วเราก็กดโทรศัพท์ กดในโทรศัพท์อะค่ะ แล้วก็ทำให้มีการรดน้ำในแปลงได้
ใช่ค่ะ ก็คือต่อให้เราอยู่ไกลนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็สามารถรดน้ำแปลงผักได้นะคะ
ค่ะถัดมานะคะ เป็นแนวกันชนค่ะ แนวกันชนนะคะ สร้างขึ้นเพราะว่ากันสารปนเปื้อนจากฝั่งตรงข้ามนะคะ เข้ามาในแปลงผักของเรา
อ๋อมีสระที่พักน้ำ อันนี้เป็นสระที่พักน้ำ น้ำนะเราจะไม่ใช้น้ำที่มาจากแหล่งโดยตรง เราจะเอาน้ำมาพักไว้ก่อน พอน้ำพักเนี่ย ถ้ามันมีสารเคมีที่มันติดมากับน้ำ มันจะเกิด กรองโดยธรรมชาติ มันจะมีพืชน้ำ หรือน้ำที่มันพักตัวเนี่ย สารหนักมันก็จะตกตะกอนลงไป
ค่ะคลังโรงเรือนตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บผักที่ได้จากสวนของคุณลุงสุธรรมจันอ่อนและละชาวบ้านละแวกนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์อำนวยการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพเชิงอนุรักษ์วัดปากไม้ลายอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ จากการที่สอบถามคุณลุงสุธรรมนะคะ คุณลุงสุธรรมบอกว่าหน้าที่ตรงนี้นะคะ จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นศูนย์การแพทย์แผนไทยนะคะ ยังไงต่อคะอาจารย์
ค่ะ ซึ่งทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นว่าเป็นต้นไม้กันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสมุนไพรกันทั้งสิ้นเลยนะคะ รวมถึงทางฝั่งนู้นด้วยนะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเอาไปรักษาร่างกายได้หมดเลยค่ะ
แมวเจ้าถิ่นด้วย <laughs> ค่ะ ใครที่สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงวัดปากไม้ลาย อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมของคุณลุงสุธรรมจันทร์อ่อนค่ะ
ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ คุณลุงใจดีมากๆค่ะ
ค่ะ คุณลุงพร้อมให้ความรู้เต็มที่นะคะ ตลอดทั้งวันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
กัดฉัน กัดฉันทำไม?